ชะ อืม แย่แล้ว ทำไมเจ้าวัวนั่น วิ่งมาไกลจัง เจ้าหมอนี่ จะทรมานเราเพราะความไม่พอใจอีกหรือเปล่า จับตัว ซุนเยวีเหลียนไม่ใช่แผนของข้านะ เป็นเพราะราชามานั่นแหละ ที่ข่มขู่ให้ข้าทำ ที่ข้าต้องทำแบบนี้ก็เพื่อลัทธิเซียนกวางหลิง ไอ้คนทรยศ ข้าไม่ได้บังคับเจ้า เจ้าต่างหากที่มาขอให้ข้าร่วมมือด้วย ไว้ชีวิตข้าด้วย ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าไม่ได้คิดที่จะล้มล้างตระกูลของท่านจริงๆนะครับ ไม่ อย่าไปเชื่อมัน มันนี่แหละ ที่ฆ่าล้างตระกูลเจ้า ข้าต่างหากที่ถูกใส่ร้าย ตอนนั้นครอบครัวข้าก็ขอให้พวกเจ้าไว้ชีวิตเหมือนกันใช่ไหม พวกเจ้าให้โอกาสพวกเขาหรือเปล่า พ่อ แม่ และคนอื่นๆ วันนี้ข้าแก้แค้นสำเร็จแล้ว ข้า แก้แค้น สำเร็จแล้วนะคะ พอแล้ว มับ ท่านอาจารย์ อย่าร้องไห้เลย เราแก้แค้นสำเร็จแล้ว เส้นทางอนาคตยังอีกยาวไกล หลังจากนี้ ไว้ชีวิตข้าเถอะ ข้าจะยอมรับใช้ พวกท่านทุกอย่าง เป็นวัวเป็นควายก็ยังได้ ไป จัดการ กินเนื้อวัวบำรุงหน่อย เนื้อราชาวัว จะต้องอร่อยกว่าเนื้อธรรมดา อย่างแน่นอน <laughs> รสชาติจะเป็นยังไงนะ อะอะอะเอ๊ะ ว้าว รวดเร็วและดุดัน หากไม่มีท่านอาจารย์คอยช่วย ข้าคงแก้แค้นไม่สำเร็จ